เรามาดูคะแนน All Member
สามหมื่นเจ็ด
ของเราสามหมื่นอย่าตกใจว่าเงินสามหมื่นกว่าบาทนะ เราจะแลกได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบบาท
ใช่ไหม
แล้วเราก็ใช้เงินของสมาคม
เติมเข้าไป
เติมเข้าไป แต่วันนี้เราจะใช้คะแนน All Member มาซื้อขนม เราซื้อขนมได้ส่วนหนึ่ง แล้วใช้คะแนน All Member ได้ส่วนหนึ่ง อันมีทั้งหมดเจ้าภาพมีทั้งหมดหกคัน ตอนนี้ซื้อมาได้ห้าคัน เพราะว่ารถขนมาไม่หมดนะ จักรยานทั้งหมดหกคัน ของเล่นซื้อมาอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะ แล้วก็ซื้อแล้วไม่พอเจ้าของร้านเห็นว่าซื้อไปทำไม เจอร้านเจ้านายเก่าผม ก็เลยบริจาคมาอีกรถรถ
แถม ยี่สิบสี่คัน
รถสิบล้อเนี่ยยี่สิบสี่คัน
โอ้โห
เนี่ยแบบนี้ โอ้โหนี่แจกให้แบบเต็มๆนะฮะ เอามาให้แบบนี้โอ้โห
อันนี้ก็
จากเอฟซีแฟนคลับส่งมาให้ตุ๊กตงตุ๊กตา
จาก เอฟ ซีนะ อันนี้เสื้อใหม่ๆเลยนะเนี่ย
ลูกบอลลูกบอล
เสื้ออย่างดีอ่ะ
อันนี้เขาก็แถมนะ ไม่ได้ซื้อนะนี่ เอ๊ะเอาไปตี
ยังไงคะเนี่ย มันเป็นยังไง
เขามันเป็นกลองชุดไง เอ๊ะเวลาผมจะไว้ใช้อันหนึ่งไหม เดี๋ยวผมจะว่าเขาว่าผมแย่งเด็กไหม แต่นี้เราไม่ได้ซื้อนะฮะ
แย่งแย่งแน่นอนโอ้โห ใครที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักดนตรี
โอ้นี่เป็นกลองชุด โอ้มี
โอ้โหมีไม้
โอ้เป็นกลองชุดเลย
ตึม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 
โอ้เดี๋ยวให้พี่มิกเอาไปเล่นเกมเนาะ
ใช่ เล่นเกมแจก
อืมเก้าอี้ดนตรีไหมเก้าอี้ดนตรี
แจกบนเวที แจกบนเวทีด้วย
ทำเก้าอี้ดนตรีแล้วก็แจกนี่ อันนี้ขอบ
เอาเสื้อค่ะ เสื้อ
อ่ะนี่เสื้อจาก
แกรนด์สปอร์ตอย่างดีเลยนะ
แกนสปอร์ตอย่างดีนะฮะ เนี่ยขอบคุณมาดามเจี๊ยบตัวหนึ่งตั้งร้อยห้าสิบห้านะดูดิ
นี่พี่เจี๊ยบบอกว่า
ร้อยห้าสิบห้าเนี่ยพี่เจี๊ยบว่าแจกให้ถึงมือ
แจกอย่างดีให้เขาไปเลย
เด็กชายแดนแจกอย่างดีให้เขาไปเลย เจ๊เจี๊ยบ มาดามเจี๊ยบบอสโจจากกีฬาสยามครับไป
เดี๋ยวเราก็ส่งต่อน้องๆชายแดนนะคะ นี่ยังไม่หมดนะ ยังเหลือขนมอีกนะคะเนี่ย
เหลือขนมอีกนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะฮะ
ของแถมเยอะกว่าซื้อ
โอ้นี่ของแถม
นี่ยี่สิบสี่คัน
ยี่สิบสี่คัน แถมกลองแถมอะไรอีก
โอ้โห เด็กๆชายแดนน่าจะดีใจเนาะ
อืม
ยายนี่ดีใจเลย
ยี่สิบสี่กันรวมกันอยู่ได้ทั้งแมคโครทั้งรถดำ
ขอบคุณค่ะ
คันนี้ เอส เอ็ม นะฮะ พี่เอ็ม เป็นเจ้าภาพ มาหนึ่งคันนะฮะ มอบ คันนี้สีเหลืองเนี่ย
หรือจะเอาสีเขียวคะ
เอสเอ็ม อ่านี่สีแดง
สีเขียวก็มี
เดี๋ยวดีกว่า สีองค์อัสดิน
สีฟ้าก็สีฟ้า
คันที่ห้า เนี่ยค่ะ ต้องไปแบบนี้